สวัสดีค่ะ น้องคนหนึ่งนะคะ อายุหลักสี่ต้นๆนะคะ ไปเดทกับผู้ชายมาเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนที่น้องไปเจอเขาครั้งแรกเนี่ยนะ เขามีอาชีพที่ดีเลยนะ แล้วน้องก็มีอาชีพที่ดี น้องเนี่ยมีการศึกษาที่สูงสุดเท่าที่เรียนได้ของคนปกติทั่วๆไป แล้วก็มีความขยันขันแข็ง <laughs> มุมานะ แล้วก็เรียนจนสูงสุดนะคะ ระดับการศึกษาปกติอะน้องก็มีงานที่ดีนะ อยู่ที่อเมริกา น้องก็ไปเดทกับคนในอเมริกาเหมือนกันเนี่ย เขาก็มีเดท2ครั้ง3ครั้งก็แล้วแต่เขานะ เขาเล่าให้ฟังถึงคนล่าสุดไปเจอครั้งแรกนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังถึงการพูดคุยแล้วก็ใช้คำพูดนะโบ๊ทขอเอาเรื่องนี้มาคุยให้ทุกๆคนฟังแล้วก็ไปพิจารณาในการไปเดทของตัวเองนะคะ น้องเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยแก่กว่าน้องประมาณ10ปี แล้วเขาก็พูดขึ้นมาถึงว่าความต่างอายุระหว่างน้องกับตัวเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความต่างกัน แต่สิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตคู่ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายก็ได้ เขาไม่ได้ใช้คำว่าเซ็กเลยนะ เขาใช้คำอื่นนะคะ เขาใช้คำว่า physical relationship โบ๊ทบอกน้องว่าโบ๊ทชอบนะ ผู้ชายที่เขาใช้คำที่สุภาพแบบนี้นะคะโบ๊ทชอบมาก แสดงให้เห็นถึงความเกรงใจใส่ใจให้เกียรติในคำของคนไทยนะ น้องก็มีคำถามในใจ น้องก็อยากจะถามถึงรายละเอียดไปว่า physical relationship เนี่ยเขาหมายถึงไปถึงขนาดไหน คือน้องเข้าใจว่าเขาหมายถึงเซ็กนี่แหละ แล้วเขาหมายถึงไปถึงขนาดไหนอีก น้องก็มีคำถามในใจตัวเองนะ แต่น้องไม่ถามเพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรก แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องอื่นๆเยอะเลยนะคะ คุยให้โบ๊ทฟังว่าในครั้งต่อไปหรือโอกาสต่อไปถ้าได้คุยกันอีก คือยังคงคุยกันต่อไประยะเวลาสักระยะหนึ่งเนี่ย น้องอยากรู้ว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องวัตถุสิ่งสำคัญในการประกอบกิจ <laughs> หรือเปล่าอย่างเงี้ย ควรจะถามไหม เพราะบอกว่าในแนวของพี่โอ๊ตแล้วเนี่ย ถามอะไรที่อยากถามถามเลย แต่ เราจะไม่ใช้คำพูดที่พูดไปแล้วจับจ้วงเกินไป ลามก หรือไม่ใช่ลามกอ่ะคำพูดที่เราคิดว่าไม่ลามก อาจจะเป็นคำพูดที่ผู้ชายฝรั่งบางคนคิดว่าลามกในการที่ผู้หญิงพูดคำนี้อย่างเงี้ย คือเขาก็มีการแบ่งเลเวลอะของผู้หญิงในสายตาของผู้ชายบางกลุ่มเหมือนกันนะคุณ ในคำพูดที่ใช้เขาใช้คำพูดมาระดับเนี้ย เวลาเราจะถามเขาเราก็ต้องหาคำพูดที่ระดับใกล้เคียงกัน เพื่อก็บอกว่า เมื่อถึงจังหวะดีๆ เราก็ถามสิ่งที่เรารู้แหละ แต่ให้เราใช้คำว่า intimacy intimacy คำนี้โอ๊ตเรียนรู้ได้มาจากสามี ตอนที่มาอยู่กันใหม่ๆเนี่ย โอ๊ตก็ ไปหอมเขากอดเขาแหย่เขาเนี่ยแหละ แล้วโอ๊ตก็หยุดเฉยๆ สามีก็บอกว่าจะจบอย่างนี้เหรอไม่ได้นะโอ๊ตก็ถามว่ายังไงอะไม่เข้าใจ เขาก็ใช้คำว่า intimacy ขึ้นมาเนี่ยแหละโอ๊ตก็บอกไอ้ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะแปลว่าอะไรอะแล้วสักแป๊บหนึ่ง <laughs> 3-4 นาที สามีโอ๊ตก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกลืมๆไปเถอะ <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วโอ๊ตก็มาหาความหมายของคำว่า intimacy เอาเอง intimacy ก็คือการมีเซ็กกันนี่แหละ เป็นคำพูดในอีก รูปแบบหนึ่งที่มีความหมายเดียวกัน แต่คำสุภาพกว่า อย่างภาษาไทยเราก็คือ การมีเพศสัมพันธ์การร่วมเพศอย่างเงี้ย เราจะไม่พูดว่าเซ็กกันหรือ คนชอบพูดว่า ออ่าง <laughs> สระเอออ่างสระอา <laughs> อย่างเงี้ย คือฟังแล้วขนลุกนะ คือใครจะบอกว่าแหมทำเป็นดัดจริต บางคนที่ฟังวิดีโอป้าโอ๊ตพูดเรื่องเซ็กแล้วหลายๆคำเนี่ยว่ากระดากปากที่จะพูดแล้วก็มาว่าว่าโอ๊ตอะดัดจริต เมื่อวิดีโอที่แล้วโอ๊ตไม่ได้พูดคำนี้ออกมานะโอ๊ตพูดคำว่าดจร วันนี้พูดได้เพราะโอ๊ตอะ ไปคิดแล้วว่าคำว่าดัดจริตไม่น่าจะหยาบคายมากพูดได้แหละ แต่ถ้าใครฟังแล้วคุณเซนซิทีฟกว่าป้าโอ๊ตขอโทษนะ <laughs> นี่แหละก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่เอามาเล่าให้ฟัง อันที่สองเป็นคำถามของคุณพี่หลักห้า พี่หลักห้าเนี่ยอายุ59แล้วนะคะ ถามว่าทำไมฝรั่งอายุเยอะถึงเลือกผู้หญิงอายุเยอะเป็นแฟนเพราะก็ถามพี่เข้าไปว่าแล้วทำไมพี่ถึงเลือกโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ทำไมไม่เอาอีกยี่ห้อหนึ่งพี่เขาก็ให้เหตุผลมาเป็นเหตุอันนั้นคือเหตุผลส่วนตัวของเขาอีกคำถามหนึ่งก็ถามพี่ค่อยว่า ทำไมพี่ถึงใช้รถญี่ปุ่นสมมติทำไมพี่ไม่ใช้รถยุโรป พี่เขาก็ให้เหตุผลในเรื่องของเศรษฐกิจของเขาเรื่องการเงินเรื่องสมรรถนะของรถอะไรก็ว่าไปอันนั้นก็คือ เป็นเหตุผลส่วนบุคคล กับ2รสนิยม เหตุผลส่วนบุคคลก็เหมือนที่พี่เขาตอบว่าทำไมเขาไม่ใช้นั่นนี้ นี่ก็เป็นคำตอบโดยกลางๆนะ เหตุผลส่วนบุคคล ซึ่งโอ๊ตตอบแทนใครไม่ได้ กับ2รสนิยมของแต่ละบุคคล ก็เขาชอบคนที่มีอายุใกล้เคียงกัน เพราะอะไร อันนี้ตอบแบบกลางๆ แล้วคิดที่คิดได้เองนะ คนที่เขามีอายุ ปานนี้แล้ว เขาก็อยากได้คนที่คุยกันเข้าใจในสิ่งเดียวกัน รุ่นราวคราวเดียวกัน คิดใกล้ๆกัน เขาไม่อยากได้คนที่เป็นเด็กกว่า เพราะว่า ความคิดรสนิยมความชอบกิจกรรมต่างๆ ไม่เหมือนกัน ผู้ชายอายุเยอะๆ ไปชอบเด็กๆ เขาก็มีความชอบและเหตุผลส่วนตัวอยากให้เด็กมาดูแลอะไรก็ว่าไปอะนะ แล้วเด็กที่ชอบผู้ชายแก่ ก็เป็นรสนิยมของเขา และเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งคำถามที่ก็มีคนถามเยอะเหมือนกันว่า ผู้ชายแก่ฝรั่งทำไมชอบผู้หญิงสาวเอเชียอายุเด็กๆ เหตุผลหนึ่งเลยที่โอ๊ตได้คำตอบมาจากฝรั่งอายุเยอะบอกมา เขาบอกว่าเพราะในประเทศไอหาเมียเด็กไม่ได้นะ ไม่มีใครเอาไอเลย นี่คือเหตุผลนะคะ เวลาคุณเลือกติดต่อกับผู้ชาย คุณอย่าลดคุณสมบัติโอ๊ตนึกคำภาษาไทยที่เหมาะๆไม่ค่อยออก ความต้องการของตัวเอง คุณสมบัติที่เป็นตัวตัวเองเนี่ย คุณอย่าลดเพื่อที่จะให้เข้ากับผู้ชายที่คุณกำลังคุย คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณอยากได้อะไรแบบไหน ก็ตอบไปแบบนั้น ถ้าผู้ชายไม่โอเคกับคุณ คุณก็ปล่อยเขาไปเถอะ ดีกว่าที่คุณจะลดความเป็นตัวเอง คุณสมบัติของตัวเอง ความต้องการของตัวเอง ให้ผู้ชายเขาพอใจ เมื่อคุณคบกับเขาไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเขา อาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ได้ ถ้าใครทนได้ก็ทนไป ถ้าใครทนไม่ได้ก็แยกไป แล้วคุณก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ หรือคุณอาจจะเข็ดหลาบไปเลย อันนี้ก็ไม่รู้นะ คำแนะนำก็คือ คุณคุยกับฝรั่ง ยกตัวอย่าง พี่บอกว่าพี่ 59 พี่หลัก5เนี่ยอายุ 59 บอกว่า พี่เคยคุยกับผู้ชายฝรั่ง ในแอป 1 แอป คุยได้แค่ 1 สัปดาห์ ผู้ชายบอกว่าฉันจะไปหาเธอที่ประเทศไทย ก็บอกว่าให้เขามาเลยพี่ บอกพี่เขาบอกใช่ แต่เรื่องนี้มันจบไปแล้ว พี่บอกใช่ พี่ก็บอกเขาว่าก็มาสิ แต่พี่ไม่ได้ไปเจอเขานะ ผู้ชายก็บอกว่าฉันจะไปพัทยา เพราะฉันชอบทะเล ผู้หญิงตอบไปว่า ฉันก็ชอบทะเล แต่ฉันไม่ชอบพัทยา ผู้ชายก็บอกมันไม่เป็นไร ฉันให้เธอเลือกจะไปที่ไหนที่เป็นทะเล ผู้หญิงเลือกไปหัวหินแล้วกัน ผู้ชายก็โอเค ตกลงไปหัวหินก็ได้ ผู้หญิงบอกว่าเธอจะมาเมื่อไหร่ ฉันจะหาเธอไปเช้าเย็นกลับ ผู้ชายบอกว่าไม่ได้ ฉันจะไปนอนค้าง ฉันจะไม่ไปเช้าเย็นกลับ ผู้หญิงก็ จำไม่ได้แล้ว คือโบ๊ทเนี่ยจำไม่ได้นั่งนึกเนี่ย คือบทสรุปนะเขาก็ถูกผู้ชายว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ในการที่ผู้หญิงปฏิเสธที่จะไม่นอนค้างกับผู้ชาย ตัวพี่เขาก็คิดแต่เขาไม่พูด ตัวพี่เขาก็คิดเองว่า จะบ้าหรือเปล่า เพิ่งจะรู้จักกันแล้วจะให้ไปนอนค้างด้วยเนี่ย ฉันไม่ทำหรอก อันนี้ก็เป็น สิ่งที่พี่พอใจที่จะทำ แล้วพี่ก็บอกว่าแต่ พี่มีเพื่อนที่เขาก็มีแฟนเป็นฝรั่ง เพื่อนก็บอกว่า ก็จะไปนอนก็นอนกันไปสิไม่เห็นเป็นไรเลย ฝรั่งอ่ะเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ โอ้ก็บอกเขาไปว่าไม่นะ ไม่ทุกคนนะ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้ ตัวโอ๊ตเองและแนะนำคนที่มาถามด้วยว่าการไปนอนกับผู้ชายเนี่ย ขึ้นอยู่ที่ความพอใจ ถ้าพอใจอยากจะนอนก็นอน อยากจะมีอะไรกับเขาก็มีไปเพื่อความฟินหรือใดๆก็แล้วแต่ เมื่อมีไปแล้ว แล้วเกิดกรณีที่ไม่ได้คบกันต่อ จะเสียใจไหมล่ะ ถ้าได้คำตอบว่าถ้าไม่คบกันต่อฉันก็เสียใจสิ ก็อย่าไปนอนกับเขา อย่าไปมีอะไรกับเขา เขาก็จะโกรธเราหรือเขาจะไม่คบกับเราต่อ ก็ปล่อยเขาไปไง เราไม่คิดนะคะว่า ก็ฝรั่งไงเขาทำกันแบบนี้ แล้วเราจะคบฝรั่งเราก็ต้องทำอย่างนี้วัฒนธรรมเขาแบบนี้หรือเปล่า แนวป้าโอ๊ตคือ ยึดถึงตัวเองเป็นหลัก ยึดถึงความสะดวก ความสบายใจ ความพอใจเป็นหลัก เราไม่ต้องไปนึกถึงวัฒนธรรมเขาหรอก เพราะเขายังไม่นึกถึงวัฒนธรรมเราเลย แล้วเราจะไปนึกถึงเขาเพื่ออะไรล่ะ เพื่อให้เขามาถูกใจเรา แล้วก็แค่นั้นจบ แล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวตนจริงๆเป็นยังไงแค่ไหน คือไม่ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ก่อนที่จะไปตกลงไปนอนกับเขาไง เราต้องรู้จักทำความรู้จักเขาให้มากพอใจในระดับหนึ่งก่อน อันนี้คือวิธีที่ป้าโอ๊ต ทำด้วยตัวเอง แต่ก่อนนั้นเนี่ยก็พลาดมาก่อนเหมือนกัน มีวิดีโอเล่าให้ฟังแล้วนะ ถ้าใครอยากฟังอ่ะ คือก่อนที่จะรู้แจ้งเห็นชัดน่ะว่าเป็นยังไงกับสิ่งที่ได้ยินมาเป็นยังไง คือมันอยู่ที่ตัวของเราด้วย คุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน คุณพิจารณาตัวเองว่าคนอย่างฉันเนี่ย ใครที่เหมาะจะเป็นแฟนฉัน ไม่ใช่ฉันเนี่ยคู่ควรกับเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ ใครที่เหมาะจะเป็นแฟนฉัน ถ้าคุณมองตัวเองว่า ฉันชอบผู้ชายแบบนั้นที่เขาไม่น่าจะมองฉันหรอก เพราะฉันน่ะ ไม่น่าจะใช่สเปคเขา เพราะฉันไม่มีคุณสมบัตินั้นนี้นู้น คุณก็ฝึกพัฒนาหรือทำอะไรก็ได้ที่คุณสมบัติอาจจะไม่ดีถึงแบบนั้น แต่ฉันก็มีดีบางอย่างที่ น่าจะดึงดูดความสนใจเขาได้หรือเปล่า อย่ามองตัวเองไม่ดีนะคะ ถ้าคุณเห็นจุดไหนที่น่าจะต้องทำให้ตัวเองมีตรงนั้นเพื่อจะดึงดูดความสนใจของผู้ชายก็ทำค่ะ ไม่ใช่มองตัวเองว่าฉันไม่ดีฉันไม่คู่ควรกับผู้ชาย เราคู่ควรค่ะ แต่เราจะเลือกคนแบบไหนที่คู่ควรซึ่งกันและกันนะคะ <laughs> โอ้จบแล้วเท่านี้ เพราะตอนนี้ในหัวว่ามันมีหลายเรื่องที่ เอ๊ะ จะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ตีกันอยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่ต้องการจะบอกไปแล้วนะคะ ใครที่อยากรู้อยากถามอะไร คอมเมนต์เอาไว้ได้ หรืออยากคุยตัวต่อตัวแต่ไม่ได้เจอตัวเป็นๆนะ วิดีโอคอลคุยกัน เข้ามาในไลน์กลุ่มมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะ คุณผู้ชายที่จะเข้ามาคุยเป็นเพื่อนหาเพื่อนคุยต่างๆ กลุ่มไม่ยินดีต้อนรับผู้ชายนะคะ เรายินดีต้อนรับผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งเท่านั้นนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุข บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ